แจ๊บแมว ว้าว
โอ้โห อะไรวะเนี่ย
อะไรเนี่ย <laughs> พูดเหมือนกันเลย อะไรวะเนี่ย
ยิงแดกกันเลยทีเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเอาของก่อนเอาของก่อน เดี๋ยว ฉันจะออกไอ้นี่มาลิกแนนฉันต้องการลด cooldown เยอะ
มุดท่อวะ
ๆอ๋อมุดท่อเหรอ นี่กูมาจากซอน
เฮ้ยอันนี้คือหายอ๋ออันนี้คือเป็นป่าปะ
เออ เป็นผู้ว้าย
นี่พายุอะไรอะ อันนี้มันเห็นปะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ อ๋อวิ่งไว
วิ่งเร็ว
ถ้าเรามาเหยียบเราจะได้บัฟวิ่งไวแป๊บนึงไง
เฮ้ย
มานี่หนีไปไหนล่ะ อีจิงมึงก็อยู่เมืองเดียวกับกูอีสัตว์ไปอยู่อะไรฝั่งนู้น
อันนี้มันคือสะพานพิวโทเวอร์นี่หว่าใช่ปะ
ใช่ ระหว่างพิวโทเวอร์กับฟอน
สะพานอาเคนเนี่ย ที่จิงมันสู้กับใช่ปะ
ใช่ สู้กับอะไรวะ เอ็กโค
อืม
เราอยู่ฝั่งซอนด้วยนะ เห็นปะ มานี่เองไปไหนล่ะ
มาละ
เอ้ย ฉันชุบให้แล้วตายแล้ว โอ้ไม่ทัน โอ้ย อุ้ยเสียงภาคเปลี่ยนด้วยเหรอเลิศว่ะ
อุ้ยมันจะตายอยู่แล้ว
จะตายกันหมดแล้วว่ะ บวบ แต่มึงโดนกูเทคโอเวอร์ เสียงพูดเป็นเสียงของใครอ่ะ
มันบอกว่า Son had been slain กับ Piltover had been slain พวกนี้
บอกอุ้ยกูอยากให้อยู่ต่อตลอดไปเลยอ่ะ ไม่อยากให้มันเอาออกเลยอ่ะ เลิศว่ะ
ดูรถถังฝั่งซอนดิรถถังขยะ
เออ โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยโอ้ย
เออ
เออ โอ้ยฉันลืมชูป่ะขอโทษ ชุบอีนี่ก็ได้ ว้าย อุบาทมากลงท่ออะฝั่งตรงข้ามมันลงอะไรกันวะ
เฮกเกตเปล่า เออฝั่งตรงข้ามเฮกเกต
อุ้ย อีทุเรศแล้วกูอยู่ในท่อแล้วพวกมึงแบบวาร์ปเฮกเกตอุบาท มันไม่ได้เป็นบอลหิมะแล้วนะ เป็นเคมเทคมาร์ก เป็นมาร์กจากเคมเทค มานี่ อีหน้าเม็ด โอ้ย ช่วยด้วยอ้า กูเป็นนักธุรกิจนะ อุ้ย กูฟื้นว่ะ ฟื้นว่ะ ฟื้นว่ะ เออตันเลย คู่กันไป สวยๆ เออ อ้าย ระวัง อุ้ย ฉันได้เทคโอเวอร์ ฉันไม่ค่อยได้ยินเสียงภาคว่ะฉันฉันเบาเสียงภาคไว้อะ
บอกว่า Piltover has been slain
นี่ตีกันเลย ตีกันเลยนี่สตันแม่งไอ้สัตว์ อุ้ยอุ้ยอุ้ยฉันจะตายฉันไม่อือ อุ้ยอุ้ยอุตส่าห์จับได้จะสะบัดมาซะหน่อย ฝั่งมันฝั่งมันเป็นแบบ sup tank สองนะฝั่งเราเป็น sup enchanter สอง โอ้ยโอ้ยช่วยด้วยเออ คือฉันอยากรู้ว่าใครเป็นคนพูดอ่ะ มึงออกปะ เสียงภาคอ่ะ
เสียงเหมือนไอ้นี่เสียงเหมือนแฮมเมอร์ดิงเกอร์ปะ
เออน่าจะเป็นยอร์เดนสักตัว
แฮมเมอร์ดิงเกอร์ไงเสียงเหมือนแฮมเมอร์ดิงเกอร์
ใช่ไหมอาจจะใช่ ก็น่าจะใช่นะ
ด็อกแฮมอะด็อกแฮม
โอ้ยดู mark บนหัวฉันสิเป็นสัญลักษณ์ อ๋อฝั่งตรงข้ามเป็นเฮก Hextech mark เว้ยฝั่งเราเป็น Chemtech mark เอางั้นแสดงว่าอีมังกรสองตัวนั้นก็มาจากซอนเหรอ ซอนกับพิวโทเวอร์เหรอ มังกร Hextech กับ Chemtech อะ
อืม
ว้าว โอ้ยกูโดนกูโดนกูโดน กูเทคโอเวอร์เลยนี่ เป็นของกูซะ
เอาจะหน้าผลักมันออกทำไมอ่ะเพื่อน
<laughs> นั่นสิ มันอุตส่าห์กำลังตีกันเลยเมื่อกี้
เออจะหน้าไปอันติอ่ะ
เออ เออเนี่ยมันเป็น Hextech จริงด้วยดูดิ ทุเรศอะแล้วให้กูอยู่ในท่อกัน เฮ้ยแล้วมันมีบังเกอร์ด้วยเหรอเนี่ย เขาเรียกอะไรนะไอ้ที่กั้น กั้นถนนนะ เร็วเข้าเลยฉันจะเทคโอเวอร์ละ ชิมเมอร์ฉันพร้อมละ แล้วกูยิงไปไหนนะไม่โดนใครสักคน ไม่ตาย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 ฉันโล่อยู่ไม่ตาย ว้าวไม่น่าเชื่อนะว่าแม่ก็มา เรียกแม่แม่ก็มาอุ้ยหูโคตรแรง แรงว่ะอีเด็กเตี้ยเนี่ย โอ้ยวายวายโดนดูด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 อ่ะ
เหลวมึงแฟดมาอย่างงี้มึงอยู่คนเดียวอีสัตว์
ตายอ่ะฉันตายว่ะ มานี่ เฮ้ยเอ้ยเอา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 ตรงนั้นแหละสวยมากสวยมาก เป็นของกูซะ กูยึดธุรกิจมึงมาละ โอ้แต่ว่าภาค เคนภาคสองมันจะมาไหมเรนาต้าฉันยังสงสัยแต่อยากให้มานะเพราะฉันชอบนาง
เราก็โดนอีวายต่อยตายไปแล้วไม่ใช่เหรอ
ไม่ใช่ <laughs> ไม่ใช่ อันอันนั้นก็ยังไม่ตายด้วยนะเห็นในตัวอย่างอยู่ เป็นอะไรนะแม่เลี้ยงอีจริงอะ ว้าย เออ โอ้ยกูแค่จะกด skill สองยังกดไม่ติดอะอุบาทมาก กูก็ฟื้นแค่นั้นแหละได้มาตัวหนึ่ง เลิศว่ะ เออเก็บให้หมดเก็บให้หมด เลิศมาก เลิศมาก มาดูเสียงมันเหมือนไอ้พวกยอเดินติดยา สักตัวหนึ่ง จับให้จับให้ โอ้ นี่แน่
ตีกันเลยเออตีกันเลย
<laughs> แดก shimmer เข้าไปเลย เอา shimmer กูไปกิน เห็นไหมฉันบอกแล้วพวกซอนชนะ
แมปมันดูกว้างขึ้นปะ
ใช่ใช่ว้ายก็มี เฮ้ยได้ buff อะไรอ่ะ ได้รับผลจากสาร shimmer ส่งผลให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือเล็กลง เฮ้ยอะไรอ่ะ โอ้ยโอ้ยฉันชุบให้แล้ว ฆ่าฆ่ามันโอ้โห จะฆ่ายังไงเนาะมันเป็นแทง โอ้ย เนี่ยเนี่ยเนี่ย สร้างความเสียหายมากขึ้นและได้รับพลังชีวิตหักตัวใหญ่หรือได้เร่ง skill และความเร็วเคลื่อนที่หักตัวเล็ก คนอื่นได้ไหมอ่ะ
นึกไงอาลีตัวใหญ่อะ
เออ เออว่าอาลีตัวใหญ่ ปีศาจอาลีแดกแดก shimmer
ดูจะหน้าตัวเล็กน่ะจะหน้าตัวเล็ก
เออว่ะ
เนี่ยสมอลเดอร์ตัวเล็กเห็นปะ
โดนสาร shimmer ไปแล้ว
เนี่ยดูดิเห็นปะตัวเล็กลง
เอ้ยทำไมจิ๋ว ตัวจิ๋วเดียวเอง
ความเร็วเคลื่อนที่เพิ่มแล้วก็เร่ง skill เพิ่ม
เออฉันก็เป็น ฉันตัวเล็ก ฉันตัวจิ๋ว
เอาทำไมอยู่คนเดียววะเนี่ยเพิ่งเห็น
วิ่งมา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 
เพนทิออนบินแล้ว
แหม
จิวิ่ง
เก็บทีเก็บเก็บเก็บเดี๋ยวมันเก็บ โอ๊ย ตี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 
เอาเพื่อนไม่เข้าเนี่ยแท้งเป็นอย่างเงี้ยเพื่อนไม่เข้าอ่ะ
ใช่
จบดิ
ฉันเลยไม่ชอบเล่นแทงไง ตีกันซะ นี่แน่ เป๊ะมาก เห็นไหมฉันบอกแล้ว
เล่นกันยังไงให้ stack เต็มวะยังไม่เต็มเลยขาดอีกสี่ stack จบละ
ไม่รู้เหมือนอันนี้มันจบง่ายวะจบไวปะจบไวเกิน อุ้ยตัวเบลเลอร์เลยอาเลีย คลั่งกิน shimmer ละคลั่ง อุ้ย อุ้ยสวยมาก อุ้ยสวยเกิน โอ้กูอยู่ซอนอีกแล้ว
ไม่ได้เล่นนานแล้วรีเบนอะ
กูอยากอยู่พิวโทเวอร์บ้างอะไม่ได้หรอ กูมุดท่ออีกแล้วนะกูมุดท่อมาหลายตาแล้วนะ กูอยากแบบ อะไรนะวิทยาการล้ำเลิศบ้าง อารวิ่งอบิสกูก็หายไปสิเนี่ย ว้าย มึงฝั่งมันมีเมดาด้า Ambessa
ไม่โหดหรอกมันโดนลุมไม่ไหวหรอก
โอ้ใช่ตัวมันเก่งหนึ่งหนึ่ง ในไฟใหญ่มันไม่เก่ง
มันก็เก่งอยู่แล้วไฟใหญ่ถ้ามัน skill โดนอะแรงนะหัวระเบิดอะ
อย่าไปอยู่ให้มัน skill ดิอย่าไปลุมให้มัน skill เออแต่หมดนี้มันอาจจะต้องออกแทงค์ไหม Ambessa ไม่งั้นอาจจะเล่นไม่ได้
แต่มันไม่แรงนะถ้าออกแทงอะ
ก็ ก็ยังได้เล่นไงถ้าออก damage อย่างเดียวอาจจะไม่ได้เล่นเลย
จะตายแล้ว
เก็บสิเก็บเก็บยาเก็บยาเก็บยา เลิศมากเลิศมากเลิศมาก สรุปกูไม่ได้คิวเลย เออ
แหม่ลิเลียยังจะแฟดอีกเนาะ
เออ
กูจะได้ฆ่ามึงอยู่แล้วอีห่านี่
นี่ละปกติ
ไปแล้วหยอกเฉยๆเองแค่หยอกนิดเดียวเอง
วาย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  ฉันยังไม่มี skill สามเลยอ่ะ
ทำไมต้องทำไมต้องตาแดงขนาดนั้นด้วย
เออ มาเน้นสองกับสามดีกว่า ว้ายใครใคร ใครนะใคร เอ้ย โหมันสไลด์มาเรื่อยๆเลยอะ เห็นไหมตามเมื่อกี้จริงอยู่ผิดฝั่งตาเนี้ยเฉิดฉายเลยอยู่ถูกฝั่งแล้วอะ ว้าย เอาตั้งโล่แล้วฉันอันติพอดีโถเอ้ย ออกมาออกมาฉัน
โอ้โฮ อาญาจะตายอยู่แล้วอะ
มันไม่มีขังอ่ะ ทำไมมานาดูไม่พอใช้เลย ว้าย วะ ที่คูลดาวอะโล่คูลดาวนั่นจังเอ้ยไม่ใช่โล่กำแพงอะ เห็นไหมล่ะจริงอะถ้าอยู่อยู่ถูกที่อะมันก็เก่งอย่างนี้แหละ อุ๊ย โปโลก็เปลี่ยนเหรอ คือทุกคนสู้กันแต่กูดูโปโลอุบาทมาก อือ วาย โอ้แต่มันอันติไกลว่ะ อีนางเนี้ย
เก็บยา
ว้า แต่อันติซะหน่อยอันติไม่ถึงใครสักคนเลยอุบาทมาก
โอ้โฮ อะไรวะ
ว้าย เฮ้ยแต่แต่ตัวมันช้าอยู่นะ Ambessa ตัวมันแบบค่อยๆกระดึบอยู่นะ เฮ้ยอีนางนี่ โบม อุ้ยไปเลยเหรอใจเย็น เอ้ยฉันไม่บังให้นะฉันจะตาย
เฮ้ยแล้วทำไมคือ โธ่ ไม่มีใครบังให้เลย
เออเลือดฉันก็เหลือเท่าเธอนะให้ฉันบังได้ไง
ไม่ ไอ้นั่นน่ะเลือดเต็ม มาเฟีย
เออเออ
โอ้โฮ อือ
อุ้ยมันชุบ Ambessa ว้าย โดนอุ้ม จริงสู้มันเออจริงสู้มันเออ ชุบไปแก ชุบเก่งอีเนี่ยอีนังเนี่ย ลุงนี้ฉันเอาซิงค์มาก็ดีเมื่อกี้แต่ฉันเล่นไม่เป็น ไปแล้วไปแล้ว เออ กูดูไร้ค่าจังเลยอ่ะทั้งทั้งที่เป็นตัว damage ว้าย
โอ้โห
ว้าว คุณพี่ใช้สารระเหยหรือเปล่าคะ
อืม
โอ๊ยโอ๊ยวิเนี้ยตัวใหญ่แล้ว ให้หน่อยจริงให้หน่อย วะตายเลยวะ แรงจังล่ะ แต่ฉันก็ ปางตายอยู่แล้วด้วย เฮ้ย ทำไม Ambessa มันมีวงวงอะไรด้วยเมื่อกี้ เออ โอ้โหมันถึกว่ะมันเริ่มถึกแล้วอะ
โหชุบสองเลยเหรอ
เออ ว้ายงานหยาบแล้ว
อาชาติมาโกงอยู่แล้วหมดเนี่ย
ราคาเวทฉันน้อยจัง น่าเห็นป้ามันมีวงวงที่พื้นน่ะ ที่ตัวมันน่ะแล้วมันก็วืบ โอ๊ย เอ้า โห อุบาท คอมโบมันน่าเกลียดว่ะ Ambessa ulti แล้วก็โดนรวบรับ โหชูไปแกะ เอามันออกไปแล้วอะ จริงออกไปละ โอ้ย
โอ้โห นิดเดียวเอง
อ้า
โอ้โหจริงยิงไม่เข้า
เออ
ยิงไม่เข้าเลยอะจริงอะทำไมอะตอนแรกก็ยิงแรงอยู่นะ
ไม่รู้ว่ามันถึกขึ้นมาเฉยเลยน่ะ มันกิน shimmer เข้าไปมั้ง อีพวกนี้มันชอบเสพสารระเหย อือ น่ะมันมันได้ shimmer อะ
โหแรงจัง
เห็นปะที่ที่ตัวมันมีวงวงเห็นปะเห็นปะ น่ะแล้วพอเต็มปุ๊บมันก็จะวิ่งเป็นอะไรก็ไม่รู้
อืม
ก็เลยไม่เข้าใจว่ามันคืออะไร เอ้ยกูโดนอีกแล้ว
เฮ้ย อาชาน อย่า เดี๋ยวมันฟื้น
โอ้ย
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ เดี๋ยวอาชานชุบ
เออเอาอันตียังไม่ทันถึงเลย เออเออ
นั่นแหละเดี๋ยว อุ๊ย เอาเฟแรงมาก
โอ้โห
แรงมากปาดทีเดียวหายเลยเห็นปะ
แรงเนาะ เออใช้ skill
ปาดใส่อีนั่นทีเดียวตายเลยอะ
ใช้ skill อีปืนดูดเลือดอะแจ๊บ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 
ดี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 
แต่มันยิงช้าจังอะ
โหดูดิ ดูดิ
เออ
โอ้ยนิดเดียว
เอา
อาชานเห็นปะ
เออเห็นกำลังไปเออ
ตายไปก่อนเลยอาชานน่ะ มันตัวปัญหาไง
เอ้ย อีนั่นก็ตัวปัญหา อีหุ่นกระป๋องถือลูกแก้วน่ะ
ป้อมนิดเดียว ยิงป้อม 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 ยิงป้อม
โอ้ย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  ที่มันมีแอบพุ่มในนี้ด้วยอ๋อนี่ไง
นี่ตัวใหญ่แล้ว
ได้ shimmer แล้ว
อื้อหือ
เฮ้ย อยากได้ตัวเล็กอะเดินช้า เออ ใส่หนูด้วย อีนี่มันวิ่งไวเนาะ ลิเลีย
เลดบอสว่ะ มันใช้ชื่อว่าเลดบอสเว้ย
อะไรอะ
<chuckles> ก็นี่ไงตัวใหญ่ มันใช้ชื่อว่าเลดบอสดูดิ
อ๋อ
ได้รับขนาดตัว อะไรอะ พลังชีวิตความเร็วเคลื่อนที่ ความเร็วโจมตีและความต้านเวท
โอ้ยช่วยด้วยโดนไล่ อ่ะแล้วกูแฟดทำไมอ่ะ
เลดบอสมาแล้ว
อย่ายุ่งกับหนูอย่ามายุ่งกับหนูไม่ เออ โอ้ยอันนี้ประตูเมืองเหรอ เหมือนอะไรวะไอ้ที่เข้าไปเลยอะ ที่พวกอินพวกนั้นอยู่อะ สวยมาก เป็นไงล่ะเฮกเทคระเบิด